วันนี้จะมาทดสอบนะครับ Integrate Amp สวยเสียงดี เสียงเด็ดขาดหนักแน่น มาจากญี่ปุ่นอีกหนึ่งตัวนะครับ ONKYO A เก้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ เครื่องสภาพสวยนะครับ หน้าทองสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ตำหนิน้อยมากๆนะครับ ตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็ยังถือว่ายังเป็นรุ่นกลางๆอยู่นะครับ ยังเป็นรุ่นกลางๆ ยังไม่เก่ามาก แล้วก็ยังไม่ใหม่มากนะครับ ตัวนี้นะครับ แนวเสียงของเขาก็คือเบสหนักนะครับ เบสหนักแน่น แหลมนี่สดใสนะครับ ฟังสบายหูไม่กัดหูนะครับ ตัวนี้มีปุ่ม Direct ด้วยนะครับ ถ้าเปิดมาที่ Direct เนี่ยก็จะไม่ผ่านภาคโทนนะครับ จะฟังเสียงแนวธรรมชาติได้นะครับ โดยไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราปรับมาที่โทนก็คือจะปรับแต่งได้ตามปกติทั้งหมดนะครับ volume ตัวปรับต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในเดิมๆทั้งหมดนะครับ อะไหล่ทุกชิ้นเดิมๆทั้งหมด ผมได้ทำการย้ำปิ้นภาคขยายนะครับ แล้วก็ปรับแต่งกระแสให้ใหม่เท่านั้นเองนะครับ เครื่องใช้งานมาจากญี่ปุ่นนะครับ บางทีปิ้นมันร่อนได้นะครับ รุ่นนี้ปิ้นชอบร่อนนะครับ ก็ย้ำบักกีจุดตะกั่วนะครับ ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ทำให้นิ่งสนิทเสียงดีแน่นอนซื้อไปใช้สบายใจนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่องต่อเยอะแยะมากมายนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ต่อได้หลายหลายแบบนะครับ มีมีลายมีซีดีนะครับ มี แดช ต่างๆนี่ครับ tuner นะครับ ระบบหมุนนะครับ ไม่มีรวนครับสบาย ต่อลำโพงได้สองคู่สี่ตู้นะครับนะฮะช่องต่อเยอะนะครับ ตัวนี้กำลังขับของเขานะครับ สูงสุดก็คือ ห้าสิบ วัตต์บวก ห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองนะครับ ถ้าต่อลำโพงสองคู่เข้าไปนะครับ ก็วัตต์ก็จะยิ่งดังจะยิ่งแรงขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ มี loudness ให้ทุกอย่างนะครับ หน้าตาสวยคลาสสิกดู high-end นะครับ สวยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ แกะออกมานะครับ ฝาก็สวยนะครับ ตัวนี้ฝาสวยสภาพดีมากนะครับ ภายในสวยสะอาดตาสภาพสวยๆดีๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับหม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับดูเราเลยนะครับ สภาพต่างๆนะครับ ภาคขยายทรานซิสเตอร์ครับ เดิมๆทั้งหมด ภาคขยายนะครับ แล้วก็ภาคจ่ายไฟใช้ C อย่างดีนะครับ for audio ของ Elna ด้วยนะครับ อะไรเขาอย่างดีทั้งนั้นเลยนะครับเป็นด้านล่างนี่ผมย้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ำจุดบักกีให้เรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ยาวๆสบายใจนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ของดีๆสวยๆราคาไม่แพงก็เต็มตัวจัดได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวต่อสัญญาณเงาสวยนะครับ ต่อสัญญาณได้เยอะแยะมากมาย phono ก็ยังต่อได้นะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียง แจ็คลำโพงนะครับ เป็นแบบ banana ขันได้เสียบ banana ได้นะครับ ต่อได้สองคู่สี่ตู้ขนาดใหญ่นะครับ สภาพดีๆเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ไฟหนึ่งร้อยโวลต์นะครับหนึ่งร้อยโวลต์ นะครับใช้หม้อแปลงสองร้อยวัตต์ก็เอาอยู่แล้วนะครับถ้าใครอยากได้ดีๆหน่อยก็สามร้อยวัตต์นะครับสบายๆนะครับหม้อแปลงสอบถามได้นะครับเดี๋ยวนี้หาซื้อได้ง่ายราคาไม่แพงนะครับเดิมๆดีที่สุดนะครับอย่าได้ถอดไปพันโดยเด็ดขาดและรุ่นนี้อะไหล่มีนะครับซ่อมง่ายนะครับอะไหล่มีไม่ต้องห่วงนะครับผมขายเองซ่อมเองทั้งหมดนะครับตัวนี้ยังสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องเลยทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเลยนะครับตัวนี้ฟังเพลงได้หลากหลายแนวมากๆนะครับลูกทุ่งลูกกรุงเพลงบรรเลงต่างๆสบายครับเดี๋ยวลองฟังดูเลยนะครับ เบสแน่นมากนะครับเบสหนักครับ นี่ครับเบสถ้าผมเร่งสุดนี่หนักมากนะครับ ลำโพงรับไม่ได้เลยนะครับ ต้องลดลงมานิดนึงนะครับ นี่แหลมนะครับ balance นะครับ loudness นะครับ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา
อันนี้แบบ direct นะครับเสียงธรรมชาตินะครับไม่ปรับแต่งนะครับ
ตัวข้า บุษบาขอ
อันนี้แบบผ่านโทนนะครับ
อธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หาไทยสมปรารถนา ดลจิตอีนาวให้เขามารักข้าขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชูขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ให้องค์ระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายคลอน อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ
เบสเยอะมากนะครับเนี่ยเร่งมากเนี่ยเบสแรงครับ ต้องลดลงมาหน่อยนะครับเบสนะครับ นุ่มแน่นนะครับ นุ่มแน่น
องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายโดนให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ
เบสดีครับ แน่นนะครับ นุ่มนะครับ ปรับมากไม่ได้นะครับ ต้องลดลงมานิดนึงนะครับ เบสเปิดสุดๆนี่ลำโพงรับไม่ไหวนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ หน้าทองแชมเปญสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ